ครับน้าพามาชมนะฮะวันนี้อยู่กับ Toyota Vellfire นะครับ คันนี้ทำการลงกุญแจรีโมทใหม่นะครับ ทดสอบนะครับ หลังจากที่โปรแกรมกุญแจเรียบร้อยนะครับ ทดสอบการล็อกฮะ รถล็อกแล้วนะครับ โอเคนะฮะเปิดไม่ออกนะครับ กดคลายล็อกฮะ เรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็น สามหนึ่งสอง นะครับ ชิปเป็น สี่ ดี บวกนะครับ กดประตูสไลด์นะฮะ ประตูสไลด์เรียบร้อยฮะ ประตูสไลด์ฝั่งซ้ายอีกทีหนึ่งฮะ เรียบร้อยครับ ปิดประตูสไลด์ด้านซ้ายนะครับ ปิดประตูสไลด์ขวาครับ ต่อมาเปิดฝาท้ายนะครับ กดไว้นะครับ ฝาท้ายเปิดแล้วนะครับ สนใจทำกุญแจรีโมทกับเราทักได้เลยนะฮะ inbox ทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ กดลงฮะ เรียบร้อยนะครับ ใครอยากได้แบบนี้มีทั้ง โอ อี เอ็ม มีทั้งงานเทียบนะครับ ไว้บริการลูกค้าครับ คลิปนี้นะลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ